ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับ bboziidiary อีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมากับหน้าสดของเราอีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคอนเทนต์หน้าสดก็คือคงมีไม่กี่อย่างวันนี้ค่ะ ก็คือโบจะมารีวิวรองพื้นนะคะ เป็นรองพื้นตัวใหม่จาก MAC นั่นเอง เป็นอ่า Studio Fix Tech Cream to Powder Foundation ตัวนี้คือจะบอกว่าเขาเพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ วันนี้ก็คือวันที่หนึ่งเขาเพิ่งจะ launch launch วางขายนะคะ คือจะบอกว่ามีความแบบว่าอยากมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน คือจริงๆ ตอนนี้จะบอกว่าแบรนด์มีการทำการส่งให้รีวิวผ่านทางในทวิตเตอร์นะคะ แต่ว่าโบอยากเอามารีวิวใน YouTube ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันด้วยนะคะ คือโบมีการแบบว่าทดลองใช้แล้ว แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนอีกทีนึงเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันกันดีกว่าค่ะ ว่ารองพื้นตัวนี้อะไรยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงรองพื้นตัวนี้คร่าวๆก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นรองพื้นเออ cream to powder คือเออเป็นรองพื้นเนื้อครีมที่พอลงผิวไปแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นแป้งนะคะ พูดง่ายๆเลยก็คือเราสามารถลงรองพื้นตัวนี้แล้วไม่ต้องลงแป้งอีกก็ได้ ซึ่งโบเป็นคนผิวผสมที่ช่วง T-zone มันนะคะ โบก็จะไม่ลงโบรู้สึกว่ามันได้ผิวที่กำลังเป็นผิวพอดีที่ไม่ได้ดู matte เกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครหน้ามันมากๆ ถ้ารู้สึกว่าอ่ามันยังมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถลงแบบว่าแป้งตรงระหว่างตรงแบบ T-zone หรือว่าช่วงไหนที่แบบมันมากๆแล้วก็ลงแป้งแบบ เออเซตมันนิดนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในตลับนะคะ ซึ่งตลับเขาจะเป็นแบบนี้อ่ะเป็นแบบตลับเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในอ่ะ นี่ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเนี่ยเนื้อครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเขาก็จะเป็นชั้นที่เก็บพับนะคะ ทุกคนเห็นกันไหม อ่ะซึ่งโบรู้สึกว่าพับตัวนี้มันเป็น feeling คล้ายๆเหมือนแบบพับแต่งหน้าทุกคน แต่ว่าอ่ามันจะมีความรู้สึกว่ามีความนิ่มมากกว่า และก็ มีความแบบละเอียดมากกว่าโบรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบ feel like เหมือนเราใช้ cushion นะทุกคน แต่ว่าเป็น cushion ที่ เป็นเนื้อครีม ซึ่งจริงๆมันมันก็เหมือนกัน เพราะว่าวิธีการลงอ่ะมันคือการลงแบบ เนี่ย tap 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 เหมือนเราใช้ cushion เลยทุกคน ซึ่งจะบอกว่ารองพื้นรุ่นนี้นะคะ มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ เฉดสีนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์แนะนำว่าให้เลือกเฉดสีที่ขาวกว่าผิวเรา หนึ่ง เฉดสีนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวที่โบเลือกมาเนี่ยก็คือเป็นเบอร์ เอ็น ซี ยี่สิบห้า นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมา swatch ให้ดูระหว่างตัวอ่าตัวนี้แล้วก็อ่ารองพื้นอีกตัวหนึ่งของ MAC ที่โบมีอยู่ อันนี้คือเบอร์ เอ็น ซี ยี่สิบห้า ค่ะ อันนี้มันก็จะมีกับกับมือมันก็จะมีความกลืนกับผิวโบไป ได้อยู่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่โบจะเอามาเทียบเลยก็คืออ่ะเป็น MAC รุ่นนี้นะคะ เอ็น ซี ยี่สิบ รู้สึกว่ามันมีความเหลืองกว่า อันนี้ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบห้านะคะ ก็แนะนำว่าถ้าใครแบบอยากลองรุ่นนี้ก็แนะนำว่าให้ไป test สีที่เคาน์เตอร์ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะคะ มาเรามาลองกันนะคะ อย่างที่โบ swatch ให้ดูนะคะ มันคือจะเป็น อ่ะ เนื้อครีมแบบนี้ ทุกคนดู แล้วก็จะมา swatch ให้ดูกันนะคะ อ่ะ เนี่ย มันค่อนข้างเป็นโทนที่เหลืองโบรู้สึกว่า สาวเอเชียอย่างเราคนไทยแบบเราที่ผิวสองสีนะคะ ก็จะใช้ได้ นี่ก็คือขาวกับผิวนะคะ แต่พอลงไปพักมันก็จะ กลืนไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวโบจะใช้ตัวฟองน้ำตัวพับที่เขามีให้นั่นแหละ tap นะคะ โบแนะนำว่าให้เป็นการ tap ดีกว่า อย่าปาดหรืออย่าลากเพราะบางทีเราลงสกินแคร์ไปด้วยทุกคน แล้วบางทีมันก็ไปรูดเอาสกินแคร์แล้วออกมา แล้วบางตัวมันแบบว่า มันเป็นฟิล์มหรือเป็นขุยอะไรเงี้ยจะทำให้รองพื้นเราเละได้นะคะ อ่ะ อ่ะโบให้ดูด้านข้างก่อน ประมาณนี้นะคะ สีที่โบใช้คือ เอ็น ซี ยี่สิบห้า นะคะ ก็ขาวขึ้นแบบเฉดหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มตรงนี้โบจะมีปัญหาเรื่องรอยสิวนะคะ ก็ แตะๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้กด แนะนำว่าให้แบบว่า ไม่ต้องลงเยอะทุกคน แล้วก็ค่อยๆ กระจายไป เนี่ย นี่คือคนลงเยอะ ขอกระจกหน่อย มองอย่างนี้ไม่เห็น เนี่ยมันบอกว่ามันสามารถลงใต้ตาได้เลยทุกคน มันเป็น feeling เหมือนแบบ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้เลยทุกคน เออทุกคนในกล้องมันมันดูขาวแบบขาวมากอะ แต่แบบ นอกกล้องมันไม่ได้ดูขาวขนาดนั้นนะ อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็จะได้ ผิวประมาณนี้ ทุกคนเห็นกับเปล่า เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยนะคะก็เราสามารถบิวเพิ่มเพื่อให้มันปกปิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วโบไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการปกปิด เพราะว่าจริงๆแล้วโบไม่ได้มีปัญหาเรื่องรอยสิวขนาดนั้น แล้วโบก็ไม่ต้องการความปกปิด เพราะว่า ไม่ชอบอะไรที่มันหนาก็หนักผิว แต่อันเนี้ยมันไม่ได้หนักผิวนะ แต่พูดถึงว่าแบบโบไม่อยากลงไปเยอะๆอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยลงไปแล้วอะทุกคนเห็นปะมันจะดู matte ขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ matte แบบอุ้ย matte matte อะไรแบบนั้น แล้วก็ความรู้สึกคือคือมันค่อนข้างอ่าเบาบางแล้วก็สบายผิว เหมือนแบบ feel ลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งไปแล้วทุกคนเหมือนแบบมันก็เซ็ตได้ประมาณหนึ่งแล้วอะแล้วก็ตรงตรงฝ้านะคะโบจะลองกลบดูนิดนึงว่าได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะ ก็ได้แบบก็ได้แค่นี้แหละทุกคนเพราะว่าฝ้ามันสีเข้มกว่าตัวพวกรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันสามารถลงแบบเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาได้เลยนะคะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็นรอยสิวก็แนะนำว่า ก็ลงทับได้ทุกคนแต่ว่า อย่าปล่อยให้มันแบบว่า เซ็ตตัวแล้วแล้วไปลงย้ำแล้วไปลงซ้ำมันจะกลายเป็นแบบ เป็นคราบได้ทุกคน ฉะนั้นแล้วจะจะปกปิดจะกลบอะไรเงี้ยให้นำว่ากลบตั้งแต่แรกๆตอนที่มันยังไม่เซ็ตเป็นแป้งนะคะ เดี๋ยวโบขอไปแต่งหน้าเพิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาในแบบ finish look ที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้มาดูผิวกันอีกทีนึงว่า ได้ประมาณไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะลุคของเราวันนี้ก็คือเป็นแบบแต่งง่ายๆ everyday look ที่โบแต่งเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะมาให้ดูรองพื้นกันหลังจากที่ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ finish look ประมาณนี้อย่างที่ทุกคนเห็นว่าอ่ะ คือด้วยความที่โบไม่ได้แบบว่าบิวอะไรเพิ่มนะคะ ก็คือลงอ่ารองพื้นชั้นเดียวไปเลย ก็จะเห็นว่ายังพอจะมีแบบว่ารอยสิวเล็กๆเล็กๆบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมโบรู้สึกว่าค่อนข้างให้ผิวที่ โอเคนะทุกคนมันไม่ได้ดูเป็นแบบ หนาเป็นรองพื้นที่แบบเนื้อครีมที่เวลาเมื่อก่อนที่เราฟังคำว่าเนื้อครีมอะเนื้อครีมจะมีความเข้มข้นความหนาของ texture รองพื้นมากกว่าตัวที่เป็นแบบว่า liquid foundation ใช่ไหมตัวแต่ตัวเนี้ยโบรู้สึกว่าค่อนข้างให้ความรู้สึกที่รู้สึกบางเบา แล้วก็สบายผิวนะคะ ไม่หนักหน้าแล้วก็ได้ finish look ที่ที่โบรู้สึกว่าเออโบชอบเพราะว่าโบเป็นคนไม่ชอบให้หน้าดู matte จนเกินไปนะคะ อยากให้หน้าดูประมาณเนี้ยแบบมีน้ำมันออกมานิดนึงดูเป็นผิวดูมีความเป็นแบบเงาเงานิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็สำหรับโบโบรู้สึกว่า โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้คือประมาณสักสามโมงนิดๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือจะทิ้งไว้สักประมาณถึงประมาณสักสามสี่ทุ่มแล้วเรามาดูหน้ากันอีกทีหนึ่งว่า ระหว่างวันมี drop มีความมันอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวก็ รอดูกันแต่ตอนนี้เราโบจะแวะไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีประมาณสัก สามสี่ทุ่มเนาะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงนิดๆนะคะ
ไป
ก็จะให้ดูผิวตอนนี้คือตอนนี้แต่งหน้ามาประมาณสามชั่วโมงแล้ว เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรง T-zone ของโบที่ที่โบบอกทุกคนไปว่า T-zone โบจะค่อนข้างแบบมันเร็วแล้วก็มันง่ายนะคะ มันก็จะมีความมันเกิดขึ้นมานิดนึง แต่โบรู้สึกว่ากำลังเป็นผิวที่โบโอเคโบชอบอะ เออ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีประมาณสักสามสี่ทุ่ม
ฮัลโหลทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะ ก็คือแต่งหน้าไปตั้งแต่บ่ายสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปดชั่วโมงด้วยกันนะคะ ก็มาดูผิวหน้ากันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เอาพูดตรงๆว่ามีแอบซับตรงช่วงปากไว้บ้าง เพราะว่าไปกินข้าวมาแล้วก็เลยแบบว่าเผลอซับปากไปแมทหนึ่งนะคะ ก็อ่ะมาดูกันทีละส่วนนะคะอ่ะตรงข้างแก้มอะไรต่างๆ ก็จะเห็นว่าเอาจริงๆแล้วโบรู้สึกว่ามันไม่ได้หลุดอะไรไปนะคะ
เนี่ยมันไม่ได้เป็นอ่ะดูใกล้ๆมันไม่ได้เป็นคราบตรงนี้มีจมูกหลุดบ้างเพราะว่าโบนี่แหละเอามือไปแกะเพราะว่าจมูกมันลอกเป็นเซตเดิมนะคะก็เลยเผื่อเอามือไปถูๆบ้างนิดนึงอันนี้ก็เลยแบบอันเนี้ยข้างนี้หลุดเพราะว่าโบมือไปถูแต่ว่าอ่ะให้ดูข้างนี้นะคะก็ไม่ได้หลุดขนาดนั้นอ่ะนะคะแล้วก็โบรู้สึกว่าตรงเนี้ยรองพื้นยังโอเคอยู่ยังอยู่ดีนะคะไม่ไหลไม่เป็นคราบแต่ความมัน อย่างที่บอกว่า T-zone โบนะคะจะมันอยู่แล้วนะคะก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อ คาดหวังกับ T-zone เพราะว่าทุกคลิปถ้าใครดูคลิปรีวิวรองพื้นประมาณจะรู้ว่าโบเฉยๆกับพวก T-zone โบแบบไม่คาดหวังเพราะว่าเป็นคน T-zone มันมากจริงๆนะคะก็อ่ะเอาตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยไม่มันเลยทุกคนแต่ว่า T-zone อะมีมัน มีมัน ความมันเกิดขึ้นมานะคะแต่ทุกทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมคะว่าสีมันแบบไม่ได้ drop ลงไปมันยังเป็นสีขาวที่ขาวกว่าผิวหน้าโบเฉดหนึ่งเหมือนสีตอนแรกที่โบถ่ายไว้นะคะ นี่ส่วนความมันนะคะก็หน้าผากก็จะมันเป็นพิเศษเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสรุปกันดีกว่านะคะว่ารองพื้น
มาสรุป
MAC ตัวใหม่นะคะที่เป็น Cream to Powder Foundation ตัวนี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับใครควรตำหรือไม่ควรตำในมุมมองของโบนะคะส่วนตัวโบเองใครที่ตามดูรีวิวรองพื้นโบมาในหลายคลิปจะบอกว่าโบเป็นคนผิวผสมนะคะที่ค่อนข้างไปในทางมันช่วง T-zone จะมันหนักมากนะคะแล้วก็ไม่ชอบรองพื้นที่ลงแล้วดู matte matte ทำให้ผิวแห้งทำให้ผิวดูแบบว่า matte ด้านอะไรขนาดนั้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีน้ำมันอยู่บนหน้าบ้างอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องปกติของโบคือโบชอบอะไรแบบนี้นะคะคือโบรู้สึกว่าหน้ามันก็ซับได้ทุกคนไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ในอากาศที่แบบว่าร้อนชื้นนะมันมีโอกาสที่ หน้าเราจะมันได้อันนี้คือถือเป็นเรื่องปกติโบไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องตรงนั้นนะคะอ่ะ เนาะ ก็สรุปเลยกันว่ารองพื้นตัวเนี้ยถ้ามีให้สิบคะแนนโบให้สัก แปดจุดห้า เก้า อะไรอย่างเงี้ยละกันแบบ อืมโบให้สัก แปดจุดห้า ละกันเพราะว่าถามว่าปกปิดได้ไหมได้ในระดับหนึ่งถ้าสมมติว่าเราเป็นรอยแบบว่าเยอะๆใหญ่ๆกว่านี้อาจจะต้องบิวเพิ่มอะไรอย่างนี้แล้วก็เรื่องความคุมมันนะคะก็คุมมาในระดับที่โบพึงพอใจแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นคนที่ผิวมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้คุมมันมากขนาดนั้นนะคะแต่ถามว่าคุมมาในระดับที่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงโอเคผิวจะสวยมากผิวจะดีนะคะอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่ามันแบบไม่ drop นะคะแล้วก็ไม่เค้กไม่ไหลนะคะอ่ะถามว่าเอาความจริงแล้วในชีวิตจริงอ่ะระหว่างวันอ่ะเราสามารถซับออกได้นะคะ
อ่ะ ลองซับให้ดูนะคะ นี่ก็จะมีติดทิชชู่มานิดๆหน่อยๆ คือวันนี้โบไม่ได้แบบว่าลงแป้งเลยใช่ไหม อ่ะ ก็คือใช้รองพื้นแบบเดี่ยวๆเลย อ่ะ พอซับออกแล้วมันก็จะโอเคขึ้นประมาณนี้ ถามว่าควรตำไหม โบรู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ดีอันนึงนะคะ โบรู้สึกว่ามันเป็น feeling เหมือนกัน ใช้ cushion ใช้ง่าย ใครที่แบบเบื่อการใช้รองพื้นแล้วต้องแบบมา warm กับมือก่อน แล้วก็ค่อยลงแปรงอะไรต่างๆในโบรู้สึกว่าอันนี้ก็คือสามารถแตะที่เนื้อครีมได้เลย แล้วก็กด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 เหมือนเราใช้ cushion นะคะ แต่แนะนำว่าไม่ให้ปาดทุกคน ถ้าปาดมันจะแบบมีสิทธิ์ที่จะเป็นคราบได้นะคะ ก็มีคำถามอันนึงที่ตอนโบลงรีวิวไปมีคนถามว่ามันต้อง warm หลังมือก่อนไหม ส่วนตัวโบไม่ได้ warm นะคะ คือแตะแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่อย่างที่โบแนะนำว่าควรจะเลือกเฉดสีผิวที่ขาวกว่าตัวเราหนึ่งเบอร์ เพราะว่าเห็นหลายๆคนพูดว่าไอ้รุ่นเนี้ยจะค่อนข้างสีเข้มกว่ารุ่นธรรมดาของ MAC ทั่วไปอะไรเงี้ย แต่เอาแบบ for sure เพื่อความชัวร์แนะนำว่าให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ดีกว่านะคะ เพราะว่าเหมือนแต่ละรุ่นแล้วมันแบบสีมันไม่เท่ากันนะคะ ก็อย่างที่โบรีวิวไปนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยแบบว่าเป็นตัวตัดสินใจให้เพื่อนๆหลายคนที่กำลังดูรองพื้นอันนี้อยู่นะคะ ก็ลองดูรีวิวอื่นประกอบไปด้วยนะคะ หรือไม่ก็ลองไป test เองอีกทีที่เคาน์เตอร์เพื่อความชัวร์นะคะ ก็วันนี้โบไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะมารีวิวรองพื้นตัวไหนก็รอติดตามกันได้นะคะ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย